ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เปิดภาพมาแล้วก็ได้ มืดฟ้าขนาฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนตกยิบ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 อยู่นี่ สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามเที่ยงเที่ยงพี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย สบายดีท่าแม่
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงงายนำกันเด้อ ลาบเทาแล้วก็มีแกงหน่อไม้ เหยื่อเพิ่นก็เหยื่อกบแล้วก็หอย ผักหอม เปหอม
นี่พี่น้องเอ้ย ขออภัยตอนเฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้ถ่ายตัวนี้
สองเชฟพี่น้องเอ้ย เฮ็ดช่วยกันกับท่าแม่ ลาบเทาพี่น้องเอ้ย เมือเอานำป้าเทน
งามเทาก็ดีเนาะ
งามอีหลีเนาะ ภัตตาคารบ้านทุ่งพี่น้องเอ้ย ลาบเทา
บ่ได้มีขี้เหงื่อจักดิ
ปะทะแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ผักเฮาก็นี่แหละพี่น้องเนาะ ซ้ำเห็นโลด
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง สามสี่ยอด มาพี่น้องมา เว้าหลายใหญ่กันห่าง หนูน้อยก็กินแล้ว หนูน้อยก็ได้ไปเล่นแล้ว
แม่หนูน้อยก็คือสิกินแล้ว
แม่หนูน้อยเพิ่นกินเทาบ่ได้พี่น้องเอ้ย กินมื้อละ
ไข่เพิ่นว่า
แขนไข่ว่าซั่น ปาดโธ่
เฮาบ่กินดอกง่ายเฮาก็ เจ้าให้กินเลยเด้อ
ลาบเทาใส่กบพี่น้องเอ้ย
ก็ไม่ไปเยื่องมื้อนั่นแหละ มันยาปิ้งกินกะสามโต กินเทื่อเดียวก็บ่เบิด
มาพี่น้องมา กินข้าวนำกัน บ่หลายใจห่าง
ลาบเทาเด้อเลย
ลาบเทา
มาเด้อ มาเด้อ
ฝนตกลิ้นพี่น้องเอ้ย กินสองแม่ลูกมื้อนี้ แม่หนูน้อยเพิ่นก็กินเทาบ่ได้ว่าซั่น
กินแต่แขนไข่
กินผัดพริกปลาดุกเนาะ เออ
ข้อยก็ได้กินบ่ได้นะ
เนาะ จักปีแล้วเจ้ากินได้มานี่แม่
โอ้ย ชา 30 กว่าแล้ว
บ่แล้วอัน เจ้าอันเริ่มกินได้รอบใหม่นี่นะ
เริ่มกินได้เนี่ย เฮาก็กิน 2-3 ปี
แต่กี้กินบ่ได้เนาะ เด้อพี่น้องไปเด้อ ลาบเทา ลาบเทา สบายดี
ใส่มะเขือเนาะ
ใส่มะเขือ
หัวจิงไค
คืนหัวจิงไค แล้วก็
หอม
ผักหอมขิงบ่แม่
ผักขิงแพรว
แพรวเนาะ แล้วก็ผักบุ้งพี่น้องเอ้ย หัวหอยนำ
หอมเป
ขาดแต่มะถั่ว
ขาดแต่มะเขืออย่างเดียว มะเขือใส่นะ ทางแซ่บ ใส่ผักบุ้งเอา
ฝนตกหาฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอ้าเนาะ
มันจะเล่นอย่างนี้แล้วมันคัก นะครับ
แม่น อันแกงหน่อไม้พี่น้อง
แกงหน่อไม้ แกงนี้เอาขึ้นมาหา เอาแกง
ใส่เบิดเลยบ่แม่กบ
ใส่เบิดเลย เจ็ดแปดโตคนไหน
ตัวบ่ใหญ่
กบตัวบ่ใหญ่ ซ้ำเขียดหม้อใหญ่
หลายอยู่กบ
ง่ายกว่า บ่ทัน อยากเนาะ อยากกบน้อยนี่แหละ
แซ่บเนาะ ครับพี่น้องครับ ตลาด แซ่บทุกคำพี่น้องเอ้ย มื้อนั้นบ่พอกันกินเนาะ มื้อนี้ทุกคนบ่อยู่พี่น้องเอ้ย แยกวงกันจักไปทางใดทางยาแล้ว ที่ว่าจะไปสู่กันกินอยู่
หนองนา ป้าเราก็บ่ได้กินดอก กินแล้วว่าเราปวดหัวเข่า
ครับพี่น้องครับ
ปีนี้ไปบ้านทั้งเขาเจ้ามีเนาะ ปีแล้วนี่กับปีก่อนก็ทั้งเฮามี นี่ก็มีอยู่บ่อนมีมันเฮ็ด ย่านเขาขาหญ้า
ก็ใส่ยาเนาะ บ่กล้ากินพี่น้องเอ้ย
น้องก็เอือป่องเอาซ่อน
มีคือกันบ่
มันมีกล้าหน้าบ้านใช่ไหมเฮาก็เลยบ่กล้ากิน
มันไหลลงเนาะ แกงหน่อไม้ประทะลาบเทาพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ก็คักขนาด ฝนตกดิน บ่พอสิแห้งเนาะ
ตกเลยๆมันก็บ่ลงได้ป่ะมันบ่สิได้
แม่นแน่ใจอยากให้หยุดซะก่อนพี่น้องเอ้ย หยุดซะก่อนจัก 4-5 มื้อ มันตกอีก
น้ำก็สอนบอกเขา
ใส่กบใส่ปลา แซ่บพี่น้องเอ้ยเข้ากัน หัวหอยหมักทั่วเนาะ มาแข้งโลนพี่น้องเอ้ยเขามีมาแข้งโลน
คนมาแกงคม
เฮาก็บ่ปานใดมาแข้งคม
เขาก็บ่ปานใด กินเขาก็ใบเอา กินบ่ได้คือว่าคมจ่อยอยู่ ถ้ากินได้เขาว่าดี
มาเป็นยาบ่
เป็นยา ก็พูดว่ามึงก็กินแน่ เอาไปบ่มักป้าเอ้ยว่ากินก็คมคมแนวอื่นเฮาก็กินได้ว่ะ
แกงขมน่ะบ่ปานใดเนาะ ใส่หัวหอยพี่น้องเอ้ย เต็มบ่วงเลย
หอยกับบ่หลายพอดีพอได้ใส่ อยากหัวจุกเลย
คือเราพี่น้องเอ้ย เก็บเหือก่อน
น้องเฮายังบ่มีเนาะ น้ำที่บกๆ คนเด้อจังสิเห็น
ยังอยู่ตัวที่
เอ้า
อ๋อ แมงวันเนาะ
แมงมัน เดี๋ยวละ แมงมันเนาะ มันสาบนะ
แมงมัน เออ มาแล้ว
มันบ่ใคร
แม่น้องเทนลงไปเอาให้พี่น้องเอ้ย
เราบ่ย่านปิงเนาะ
เราบ่ย่าน
เออ
เอาได้
บ่ไกลแล้ววะ
น้องประดำนะ
อะไรวะ เออ ในน้องประดำนี่มีนะ
เออ น้องอยู่แคมห้วยผู้ใด
อะไรยังว่าพายแล้วนะ แม่นแต่ว่า เขาคือจะกบเนี่ย เราก็ถือกบมา
ไปก็
ไม่หลอกนะ แม่ลอยไปหาตามกบ อ่อมปลาแก้ว กินไปแซ่บแบบนั้นพี่น้องเอ้ย คักอะลี
เดี๋ยวมักเนาะ เจ้าก็มักกินเนาะแม่
มักอยู่ แซ่บ
เต็มคำพี่น้องเอ้ย แต่ละคำ เต็มบ่วงเลย ไปบ่วงจังไข่ มีคำปอด
ผม คำปอด กินไข่บ่แซ่บได้ นั่นล่ะ
ถอยกันเนาะ ริมพี่น้องเอ้ย
เปิดน้ำบ่เบิด
เต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เบิด ยังครึ่งหนึ่ง จนล้นถ้วยยังครึ่งหนึ่ง โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ ถ้ามักอย่าลืมกดไลค์ถึกใจอย่าลืมกดแชร์พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สบายดี